ในตอนที่แล้วเนี่ยทุกคนจะสังเกตเห็นนะครับว่าผมเนี่ย copy code ไป copy code มาเยอะมากนะครับ ตรงช่วงนี้เนี่ยผม copy ซ้ำไปซ้ำมาหลายรอบมากนะครับ ซึ่งทุกครั้งนะครับที่เราเขียนโปรแกรมนะครับแล้วมีการ copy code ซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้เนี่ยเราควรจะต้องถามตัวเองนะครับว่ามันมีวิธีที่ดีกว่านี้หรือเปล่านะครับในการเขียนโค้ดนะครับ การที่เรา Copy ตัวเองซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยส่วนใหญ่นะครับมันจะเป็นสัญญาณนะครับที่เตือนเราว่าการเขียนโค้ดของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ optimize ที่สุด และก็ไม่ได้ clean ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้ผมจะมาแก้โค้ดของผมนะครับไอ้ตรงส่วนที่โค้ดเนี่ยมันซ้ำกันนะครับให้มันดูดีขึ้นกว่านี้นะครับ โดยปกตินะครับเวลาที่โค้ดของเราเนี่ยมันซ้ำกันเยอะๆแบบนี้เนี่ยจะมีวิธีแก้ด้วยกันเนี่ยอยู่หลากหลายแบบนะครับ แบบแรกนะครับก็คือการสร้างฟังก์ชันนะครับการสร้างฟังก์ชันเนี่ยก็จะช่วยทำให้เราสามารถลบโค้ดส่วนที่มันซ้ำกันออกไปได้นะครับหรือบางทีนะครับถ้าการใช้ฟังก์ชันเนี่ยมันไม่ได้แก้ปัญหาของเรานะครับเราสามารถใช้ for loop เข้ามาช่วยได้นะครับสำหรับตอนนี้ผมจะโชว์ให้ดูนะครับว่าผมสามารถใช้ for loop ในการแก้ปัญหาโค้ดซ้ำไปซ้ำมาของผมเนี่ยได้ยังไงนะครับ ผมจะเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ ผมจะสร้างตัวแปร 1 ตัวนะครับ ผมจะบอกว่า int นะครับ แล้วก็เป็น button pin ตัวแปรตัวนี้เนี่ยจะเป็น array ของ int นะครับ ผมจะเอาไว้เก็บอะไรนะครับ ผมจะเอาไว้เก็บ pin ของปุ่มกด ถ้าใครงง เดี๋ยวให้ลองทำตามผมไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะรู้เองนะครับว่าผมสร้างตัวแปรนี้มาเพื่ออะไรนะครับ ตัวแปรนี้นะครับจะเก็บ pin ของปุ่มกดทั้งหมดของผมนะครับ ผมก็ใส่ไปเลยนะครับ ก็คือมี pin button 0 button 1ใช่ไหมครับ button 2แล้วก็ button 3 แบบนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยสังเกตนะครับว่าตัวแปรตัวนี้ของผม last button state ตัวนี้เนี่ยมันจะต้องมีถึง 4 ตัวด้วยกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเก็บเป็น array ได้นะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนเป็นเก็บเป็น array ดีกว่า ก็บอกว่าเป็น bool ใช่ไหมครับ last button state นะครับ เติม s นะครับ บอกว่าเป็น button state หลายตัวนะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็เก็บเป็น array เลยครับ 1 แบบนี้เนาะ ก็แบบนี้ผมก็ไม่ต้องใช้ อันนี้ผมลืม semicolon นะครับ แบบนี้นะผมก็ไม่จำเป็นต้องใช้ button state 4 3 ตัวนี้แล้วนะครับ ก็คือหมายความว่า last button state ของ button 0เนี่ยก็คือตัวแรกนะครับ ของ button 1 ก็คือตัวที่ 2 ของ button 2 ก็คือตัวที่ 3 แล้วก็ของ button 3 ก็คือตัวนี้ตัวสุดท้ายนะครับ แน่นอนนะครับว่าผมทำได้เหมือนกันนะครับกับตัวแปรตัวนี้นะครับ last button press ที่เราเอาไว้เก็บเวลาที่เรากดปุ่มครั้งล่าสุดนะครับ ที่เอาไว้ใช้กับการทำ debounce นะครับ ผมก็เปลี่ยนเลยนะเป็น unsigned long ใช่ไหมครับ ก็เป็น array ของ unsigned long นะครับ ผมก็บอกว่าเป็น last button press array นะครับ ก็เก็บค่าเริ่มต้นนะครับ ก็เป็น 0 0 0 0 แบบนี้นะครับ แล้วก็ลบตัวแปรตัวนี้ทิ้งไปได้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ last button press ของตัวแรกตัวนี้นะครับ มันก็คือของตัว button 0นะครับ ตัวนี้ก็คือของ button 1 ตัวนี้ก็คือของ button 2 แล้วก็ตัวนี้ก็คือของ button 3นะครับ เรียงตามลำดับไปนะครับ ข้อดีของการเก็บข้อมูลเป็น array แบบนี้คืออะไรนะครับ ข้อดีอย่างแรกนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรง pin mode ตรงนี้ ปกติผมก็จะ pin mode แต่ละตัวแยกกันใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าผมเก็บเป็น array ของ button pin แบบนี้เนี่ย ผมสามารถทำแบบนี้ได้ ผมก็จะสามารถใช้ for นะครับ int i เท่ากับ0ใช่ไหมเริ่มต้นที่0นะครับ แล้วก็ i น้อยกว่า4นะครับ แล้วก็ i บวกบวกใช่ไหมครับ แบบนี้เนี่ยตัวแปร i ของผมนะครับเดี๋ยวผมลอง serial print ตัวแปร i มาให้ดูก่อนนะครับ เผื่อทุกคนลืมนะครับว่า for loop ทำงานยังไงนะครับ ผมอัปโหลดดูนะครับ ตรงนี้มัน error เพราะว่าเราแก้ชื่อตัวแปรไปถูกไหมครับทำให้ไอตัวแปรเมื่อกี้เนี้ยเราไม่มีแล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอคอมเมนต์โค้ดชุดนี้ออกไปก่อนเลยนะครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จนะครับก็จะเห็นว่ามันเป็นเลข 0 1 2 3 ออกมานะครับ เพราะว่าเรา for loop i ใช่ไหม i ตั้งแต่ 0 ใช่ไหมครับ จนกว่า i จะน้อยกว่า 4 ถูกไหมครับ i บวกบวกก็คือ i เพิ่มขึ้นทีละ1นะครับ ฉะนั้น i มันก็เลยเริ่มจาก 0 ไปถึง 3 นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมสามารถทำแบบนี้ได้ครับ ผมบอกว่า pin mode ใช่ไหมครับ แล้วก็แทนที่ผมจะต้อง pin mode ทีละอันนะครับ ผมสามารถ pin mode button 0 pin ตัวที่ i ได้นะครับ หมายความว่าทุก loop เนี่ยมันก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ 0 1 2 3 แบบนี้นะครับ ก็ pin mode button pin ตัวที่ i นะครับ แล้วก็ input underscore pull up แบบนี้นะครับทำให้โค้ดชุดนี้เนี่ยมันเทียบเท่ากับ 4 บรรทัดนี้เลยนะครับ เพราะว่ามัน for loop แล้วก็เปลี่ยนไอ้ button pin i ตัวเนี้ยเป็นสมาชิกของ array แต่ละตัวไปเรื่อยๆนะครับทำให้ผลเนี่ยมันเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งแรกที่ผมอยากจะเปลี่ยนนะครับ ถ้าเราย้อนกลับมาตรงที่เราคอมเมนต์ไปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผม uncomment มันกลับมาก่อนเนาะ ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถแก้โค้ดที่ซ้ำไปซ้ำมาตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับทำยังไงนะครับ เราก็จะใช้ for loop เหมือนกันนะครับ ผมก็จะสั่งเลยนะครับ for loop ใช่ไหม int i เท่ากับ0นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ i น้อยกว่า 4 แล้วก็ i บวกบวก ก็คือ loop ทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ เริ่มตั้งแต่ i ตั้งแต่ 0 1 2 3 นะครับ ทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ เพราะว่าเรามีทั้งหมด 4 ปุ่มนะครับ ทีนี้คำถามคือแล้วด้านใน for loop ตรงนี้เราจะเขียนอะไรนะครับ จริงๆ step การทำเนี่ยมันก็จะยังเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วไอ้โค้ด4ชุดนี้นะครับ มันก็เหมือนการใช้ for loop ไปในตัวอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้น step การทำจะเหมือนกันเลยนะครับ ผมก็จะเริ่มมาก็จะอ่าน bool เหมือนกันนะครับ current button state นะผมจะใช้ชื่อว่า button state เฉยๆนะ เพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้ระบุว่าอ่านของปุ่มไหนแล้วนะครับ ก็เราจะไม่เขียนเลขแล้วนะครับ ก็ตัวแปรนี้นะครับ current button state ผมจะเท่ากับ digital read นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ สั่ง digital read แต่นะครับ ตรงนี้เราจะไม่ hard code ใส่ปุ่มที่เราจะอ่านเข้าไปนะครับ เราจะอ่านที่ button pin นะครับ ตัวที่ i นะครับ หมายความว่านะครับ loop แรกเราก็จะอ่าน button 0นะครับ loop ถัดไปเราก็จะอ่าน button 1 ถัดมานะครับผมก็จะทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ save current time นะครับ แล้วก็เช็คเหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนอันนี้เลยนะครับผมก็เช็คว่า current button state นะครับ ก็คือ current button state เท่ากับ 0 นะครับ แล้วก็ last button state ตรง last button state เนี่ย อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เราเก็บ last button state ไว้ใน array แล้ว ถูกไหมครับ ผมก็สามารถเอา array ตัวนี้มาใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ ผมก็บอกว่าตอนนี้สมมุติว่าเป็น loop แรกมันก็กำลังอ่านของปุ่มที่ 1 อยู่ใช่ไหมครับ ฉะนั้นผมก็แค่ต้องเช็ค last button state ตัวที่ i นะครับ ตัวที่ตรงกันนะครับ ว่ามันเท่ากับ 1 หรือเปล่า ต่อมาก็คือเงื่อนไขของการ debounce ถูกไหมครับ ที่เราทำกันในคราวที่แล้วเนาะเราก็ใช้ current time ถูกไหมครับ current time ลบด้วย last button press ซึ่ง last button press ก็เหมือนกันใช่ไหมครับ เราเปลี่ยนมาใช้ตัวแปรที่เป็น array แล้วนะครับ เราก็ลบด้วย last button press ตัวที่ i แบบนี้นะ แล้วก็มากกว่า 200 ถูกไหมครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อกดผมก็จะสั่ง serial จุด print นะครับ button นะครับ serial จุด print button แล้วก็เว้นวรรคนะแล้วก็ serial จุด print i ใช่ไหมครับ แล้วก็ serial จุด print line press นะครับ ตรงนี้ทำเพื่ออะไรนะครับ ก็ทำเพื่อที่เมื่อเรากดปุ่ม0มันก็จะพิมพ์คำว่า button 0 press นะครับ ถ้าเรากดปุ่ม 1 เราก็จะพิมพ์คำว่า button 1 press นะครับ แบบนี้เนาะ จากนั้นเราก็จะ assign ใช่ไหมครับ last button press ด้วย current time ถูกไหมครับ ซึ่งเราก็ต้อง assign last button press ตัวที่ i ถูกไหมครับ ด้วย current time แบบนี้นะครับ สังเกตนะครับว่าโค้ดเนี่ยมันเหมือนเดิมเลยนะครับ แค่เปลี่ยนจากอันเดิมที่เรา hard code ไปใช้ตัวแปรแยกเนี่ย ไปใช้ตัวแปรที่อยู่ใน array นะครับ แล้วก็ access มันด้วยลำดับที่ถูกต้องเอานะครับ สังเกตว่าการทำงานของโค้ดยังเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นะครับ สุดท้ายก็คืออย่าลืมนะครับว่าเลื่อนลงมาล่างสุดเนาะเรามีการ assign last button state ด้วย current button state ด้วยใช่ไหมครับ ฉะนั้นใน for loop ตรงนี้เราก็ต้องทำเหมือนกันนะครับ นอก if ตัวนี้เนาะด้านล่างสุดก่อนที่จะจบ for loop นะครับ เราก็จะต้อง assign Last button state ตัวที่ i ถูกไหมครับ ตัวที่ i ด้วย current button state นะครับแบบนี้นะแค่นี้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยผมสามารถคอมเมนต์โค้ดทั้งหมดชุดนี้ออกไปได้นะครับเราลองมาอัปโหลดดูนะครับว่ายังได้ผลเหมือนเดิมหรือเปล่าตรงนี้นะครับขออภัยนะผมลืม semicolon นะ อัปโหลดนะ สังเกตนะครับว่าตรงนี้เนี่ยปุ่มของผมเนี่ยยังทำงานได้เหมือนเดิมเห็นไหมครับ แต่ว่าโค้ดเนี่ยมันสั้นลงเยอะเลยนะครับ จากตอนแรกเนี่ยที่ผมมี if else ซ้ำไปซ้ำมาเยอะแยะเลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมลบโค้ดตรงนี้ทิ้งไปเลยนะครับ จะได้ทุกคนจะได้ไม่งงกันนะครับ โค้ดของผมจะเหลือแค่นี้นะครับ แล้วก็pin mode ตรงนี้ก็ไม่ต้องใช้แล้ว เพราะเราใช้ for loop ถูกไหมครับ นี่นะ สังเกตว่าโค้ดของผมเนี่ยสั้นลงเยอะมากนะครับ เหลือแค่ไม่กี่สิบบรรทัดเองนะครับ แบบนี้ก็จะทำให้โค้ดของเราเนี่ยมันอ่านง่ายขึ้น